สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในตอนนี้นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้เปิดระบบนะครับให้ลงทะเบียนรับเงินค่าไฟนะครับที่เป็นประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับแล้วก็กิจการขนาดเล็กเพื่อขอรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคืนได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับหกสาม เป็นต้นไปนะครับโดยมีจำนวนรวมทั้งสิ้นคือ สิบเก้าจุดห้า ล้านรายนะครับแบ่งเป็นแบบบ้านคือ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านรายแล้วก็อีกอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหก ล้านรายนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับในการลงทะเบียนก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับแค่กรอกข้อมูลนะครับ confirm ข้อมูลง่ายๆนะครับซึ่งมีการลงทะเบียนเนี่ยไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเตรียมข้อมูลลงทะเบียนรับเงินค่าไฟฟ้ากรอกข้อมูลนะครับก็คืออ่าชื่อนามสกุลหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับหมายเลขบัตรประชาชน ขั้นตอนที่สองนะครับจะเป็นวิธีการเลือกลงทะเบียนรับเงินค่าไฟฟ้าซึ่งจะมีวิธีการลงทะเบียนเนี่ยสี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งคือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับคือสองลงทะเบียนโดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะครับลงทะเบียนผ่านทาง Facebook ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ผ่านทาง ไลน์ นะครับซึ่งแอดไลน์ท่านสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมขึ้นไว้ให้อยู่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเลือกวิธีการลงทะเบียนแล้วนะครับท่านก็ใส่ข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าสิบสองหลักนะครับซึ่งหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่บนใบแจ้งหนี้ของท่านนั่นเอง จากนั้นตรวจสอบข้อมูลนะครับระบบก็จะตรวจสอบข้อมูลนะครับในการลงทะเบียนรับค่าไฟฟ้าของท่าน ต่อไปนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับที่ติดต่อได้นะครับติ๊กทำเครื่องหมายถูกที่ช่องยินยอมการแจ้งข่าวสารนะครับของทางการไฟฟ้านะครับผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่วนช่องทางการรับเงินนะครับท่านสามารถเลือกได้สี่ช่องทางทีเดียวนะครับคือหนึ่งคือพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็ หรือติดต่อรับกับสำนักงานการไฟฟ้านะครับ และรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันผลการลงทะเบียนนะครับจากการคืนเงินให้ผู้ใช้ไฟฟ้านะครับเริ่มจ่ายเงินนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเป็นต้นไปนั่นเอง นอกจากนี้นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้ขยายช่องทางในการลงทะเบียนรับเงินค่าไฟฟ้าคืนนะครับโดยมีผู้มีสิทธิ์สามารถขอรับเงินคืนได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยการแสดงบัตรประชาชนและ PIN code นะครับของผู้รับเงินเท่านั้นพูดง่ายๆนะครับคือท่านต้องไปรับเงินด้วยตัวท่านเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับวิธีการรับเงินค่าไฟฟ้าคืนนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ย ได้ออกโครงการนะครับที่มีการคืนเงินค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนสำหรับวิดีโอนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์นะครับกับท่านไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามให้กับทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับจะเป็นความกรุณาอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ